สวัสดีครับผม Tommysittichok นะครับวันนี้ผมจะทำอะไรครับเนี่ยพี่
อ่า
รายการพี่คืออะไรครับ
ใครนะ เรามาทำอะไร
เอาจริงอันนี้เด็กปั้นโกกูจะเอามาให้แบบว่าเออแบบ
เอามาขายขำ
เอามาขายขำไม่ใช่เป็นคนเล่นมุกตลกหรือว่าอะไรหน้า
หน้าตลก
หน้าตลก
เข้าไปข้างใน
วันนั้นผมแบบว่าขับรถผ่านคือตอนนี้คนแบบมุงเต็มหน้าร้านเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ครับคือแบบเขาแทงกันหน้าร้าน <laughs>
กินอ่ะ แกกินได้ทุกอย่างแกเป็นคนแบบลิ้นจระเข้อ่ะ
อ่า กินไข่ไหมปกติกินไข่ชอบกินไข่ไหม
มึงใช่บ้านหลังนี้ปะวะ
รายการไม่ปลอมเมื่อกี้แต่งหน้าอยู่ข้างใน อย่าโป๊ะอ่ะเข้าบ้าน
เข้าเข้าข้างในเข้าข้างใน บ้านหลอกอ่ะ
บ้านล็อกอ่ะอันนี้มุกเตรียมไว้อ่ะแล้วเข้าทางนี้
มึงเป็นใครนะ เรามาทำอะไร
เอาจริงกูพูดเลยว่า อันนี้เด็กปั้นโกกูจะเอามาให้แบบว่าเออแบบ
เอามาขายขำ
เอามาขายขำไม่ใช่เป็นคนเล่นมุกตลกหรือว่าอะไรหน้า
หน้าตลก
หน้าตลก
เข้าไปข้างใน
วันนี้เราจะมาถ่ายรายการพักเที่ยงซึ่งก็จะคือเป็นแบบรายการที่แบบพาเด็กๆไปกินข้าวไป
ขายไปขายเอาไปกินข้าว
พาเด็กๆไปกินข้าวซึ่งวันนี้แขกรับเชิญเราจะเป็นใครเรามาดูอุ้ย
ใครอ่ะ
มึงรู้ค่ะ
อ๋อเราแต่งหน้าข้างๆกันเลย
เออ
แล้วขึ้นทางไหนอ่ะ
มาจากข้อนี้
อ๋อ
คิวคิวคิว
ปล่อยตัวนักแสดงค่ะ
คิวคิวแล้วอ่ะเดี๋ยวเอาใหม่ใหม่สามสองหนึ่ง อ่ะเรียก คิวคิว วันนี้แขกรับเชิญคือคุณทอมมี
ครับสวัสดี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่กา
เออมันพูดไม่ได้แล้วแบบไม่รู้จะพูดอะไรต่อ
สวัสดีครับผม Tommysittichok นะครับ วันนี้ผมจะทำอะไรครับเนี่ยพี่รายการพี่คืออะไรครับ
อ่า รายการเกียวจะพาไปกินข้าวเดี๋ยวก็จะเอารถตู้มารับเลยแบบ
อ๋อ กินที่ไหนดี
เดี๋ยวค่อยบอกดีกว่าเดี๋ยวไปเจอแล้วก็อุบไปอุบไปก่อน
อุบไว้ก่อน
ไม่
ไม่ตลก
ปกติ งั้นเดี๋ยวก็คือรอรถตู้มารับแล้วก็ไปกินข้าวด้วยกัน
เอาเลยไหม ครับ
ห้าหกสองหก
ครับผมสปอนเซอร์เข้าได้นะครับตอนนี้
อ่ะป่ะ เดี๋ยว
เออดีทำดีกล้าเข้าไปได้ไง
เฮ้ยทางนี้
ทางนี้
เอาเจอเลยจ้ามามา ไม่ได้เตรียมตัวมาแหละ ไม่รู้เลยไม่รู้ร้านอยู่ไหนแล้วเลยมันเขียนที่นั่งกันอยู่เลย
ขอเมนูหน่อยจ้า
อ่า ครับ
เอานี้ไปออกไปก่อน
ก็มาเทเลย
ใช่
สวัสดีจ้า
ดีครับครับ
อ่ะนี่คือรายการพักเที่ยง
อ่า
ปกติอ่ะพี่ทอมมี่กินร้านสไตล์นี้ไหม
กินกินผมปกติผมกินธรรมดาเลยฮะตามสั่งนะกินได้หมดเลยครับกินทุกวันเลยแหละเอาจริงอืม
กิน เออเห็นไหมล่ะแต่ลงดาราเขาก็จะกินประมาณนี้น้องก็ไม่ได้ขึ้นห้างตลอดไม่ใช่อะไรขึ้นเอ้ย
ใช่ฮะ อืม
มาร้านสไตล์แบบนี้พี่ทอมมี่กินอะไร
อืม จริงๆผมชอบกินนี่กะเพราปลาหมึกไข่ดาวไม่สุกก็อะไรนะผัดพริกแกงไก่ไข่ดาวไม่สุกเหมือนกัน
แกงไก่อ่ะ ไข่ดาวไม่สุก
ใช่
ปกติเราเป็นคนกินไข่ดาวสุกไหม
สุก
แล้วถ้ากินไม่สุกอ่ะ
ข้าว
อ่ะ ไม่แบบข้าวบ้าง อ่า
อ่า
ถ้าหันกล้องคือโอ้ โอเค
ครับ
คราวนี้พี่แก้ก็คือจะให้พี่ทอมมี่
ฮะ
สั่งให้เราทั้งหมด
อืม
ซึ่ง พี่ทอมมี่ต้องหาอาหารโปรดของตัวเองสามอย่าง
ที่เหมาะกับพวกพี่ด้วย
อืม
ที่เหมาะกับพวกเราด้วยซึ่งก็ต้องเป็นสิ่งที่พี่ทอมมี่ชอบ
อืม ปกติพี่ก้ากินอะไรเดี๋ยวผมอยากรู้เหมือนกัน
แค่กินได้ทุกอย่างพี่แก้เป็นคนแบบลิ้นจระเข้อะ
อ่า กินไข่ไหมปกติกินไข่ชอบกินไข่ไหม
เมืองเอาจริงนะ
เขินอยู่เลย
เขินคือเขินเขินทุกอย่างเลยคือเป็นแบบพิธีกรครั้งแรกของแบบรายการแบบดารามาออกโดยที่ไม่เจียมกะลาหัวเลยว่าแบบว่าเราจะทำได้ไม่ได้
ผมไม่เตรียมผมจะบอกเลยนะผมจะบอกบอกทางกล้องเลยนะฮะตอนเช้านี่พี่บ๊อบนี่แบบดีดมากแกล้งผมแบบแต่งผมแต่งหน้าอยู่มาแบบปั่นปั่นปั่นพอเข้ากล้องปุ๊บแข็งเลย
แข็งเหมือนหิน
ที่นี่อะไรอร่อยครับ
ปกติแล้วขาหมูตุ๋นจะจีน
แล้ววันนี้มีไหมฮะ
วันนี้อาจจะเหลือนิดหน่อยค่ะเมื่อเช้าก็มีคนมาเหมาไป
อ๋อ
ได้โอ้ยแสดงว่าร้านนี้คือ
อื ม
ตอนนี้ดัง
เป็นที่สูตรนะ
อร่อยดี
วันนั้นผมแบบว่าขับรถผ่านคือตอนนี้คนแบบมุงเต็มหน้าร้านเลย
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่ครับคือแบบเขาแทงกันหน้าร้าน
ไปกินอ่ะ
<laughs> เอาเป็นงานที่ผมชอบลองกินไหมที่ผมชอบได้
ได้เอาที่
มา
ทุกคนก่อนที่เราจะคุยเรื่องอะไรก่อน กูทำไมพัง
ถือไปงั้นแหละไม่เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้มา
ต้องทำยังไงอ่ะต้องทำยังไง
เมื่อก่อนทำงานเป็นทีมเสียง
ฟืบปั๊บอ่ะโฟกัสนะฮะจิ้นว่ะ <laughs> จิ้นอ่ะ
จีต้องมาแล้วกันนะ อ่าโอเคคราวนี้เรามาเราอยากรู้จักคุณบ๊อบเขาอยากรู้จักคุณทอมมี่จริงๆว่าเป็นไปมายังไงตัวตัวเราที่รู้จักมา
ครับ
พอสมควรแล้วล่ะ
ก็ทอมนะครับก็เป็นนักแสดงนะครับจากของ Why R U the series เพราะรักใช่เปล่า
อ่ะ
ก็ทอมก็เป็นแบบโฆษณานะครับเริ่ม cast งานเนี่ยตั้งแต่มสามเลยจุดแรกที่เราเริ่มเข้าวงการนะฮะตัวละน้อยๆเลยมันก็แบบหมื่นห้าอะไรเงี้ยแล้วช่วง
ไม่น้อยมึง
เยอะเยอะเยอะ สำหรับเด็กมสามมีเพราะเราก็หาเงินไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นโอกาสดีๆในการที่แบบเราจะสามารถช่วยเหลือครอบครัวได้แล้วก็แบ่งเบาภาระอะไรเงี้ยเด็กต่างจังหวัดผมเด็กปราจีน
อ่า อ่าอ่าต่างจังหวัดเป็นเด็กจังหวัดแต่ว่าเรียนเรียนมสามตอนมสามเราอยู่ต่างจังหวัดปะ
ใช่ครับอยู่ต่างจังหวัดเลยอยู่โรงเรียน
เฮ้ยแล้วก็มา cast งานที่ไหนปกติ cast งานที่ไหนทวินทาวน์
โอ้ ใช่ใช่ทาวน์อินทาวน์เอ่อประชาอุทิศยี่สิบสามเนี่ยอะไรเงี้ยฟีโนหลายๆที่เลยพี่ใช่ครับเนี่ยตอนเริ่มเริ่มต้นของผมเลยอะมีแบบว่ามีหลายๆที่แบบติดต่อไปดัชชี่บอยอะไรเงี้ยเขาเข้าไปดูใช่
อ่า ฟีโนมีนา อ่า ดัชชี่บอยคุณเคยดูดัชชี่บอยไหมคุณเกิดทันคุณแก่แล้ว
ไม่ทันคืออะไรอ่ะแล้วฉันคืออะไร
ตบหน้านะ
ดัชชี่บอยเขาก็จะแบบว่าส่งคนไปแบบเป็นแมวมองเข้าไปหาในโรงเรียนอะไรเงี้ยเขาก็แบบไปถ่ายรูปผมเก็บเข้ามา
อ่าอ่า
อันนี้คือเป็น
โรงเรียนคุณโรงเรียนอะไรโรงเรียนคุณ
โรงเรียนปราจีนกัลยาณีครับอยู่จังหวัดปราจีนบุรี
อ๋อปาจีน
อยู่ปราจีน
ใช่ใช่ใช่พอเริ่มดัชชี่เนี่ยเขาให้มาดูตัวอะไรเงี้ยแล้วปกติเขาก็จะมีบ้านที่กรุงเทพอยู่แล้วครับอยู่ที่แถวๆรามอินทราอะไรเงี้ยช่วงนั้นเนี่ยเป็นแบบไปเดินจตุจักรหรือไปอะไรบ่อยๆก็มีแบบคนผ่านมาเห็นหน้าค่าตาอะไรเงี้ย
อ่าอ่า อ่า เขาเข้ามายังไงเขาเข้ามายังไง
แมวมองอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เขาก็แบบเขาก็เดินมาขอเบอร์แล้วพี่รู้ว่าคำทักทายเขาทักเขาอะไร
อยากรู้
เออนี่น้องแบบว่าเรียนที่ประเทศอะไรครับ
เฮ้ย
<laughs> มาทักผมแบบว่าจะจะกลับนอกหรือจะอะไรอย่างเงี้ยยังไงอะไรเงี้ย
เราแต่งตัวยังไงตอนนั้น
คือคุณอาจับแต่งตัวเลยเอาเด็กๆไป
เรียกแมวมองไหมแมวมอง
ใช่แมวมองเพราะว่าเขาจะเดินหาเด็กแบบในคนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเขาเห็นใครเขาสะดุดเขาก็เข้าไปขอเบอร์
เออ ครั้งแรกไปแคสโฆษณารู้สึกไง
โหพี่เห็นผมแบบปกติอะพี่ลองสังเกตอาการผมแต่ละคนอะผมไม่โลกมากเลยนะแต่ว่าปัจจุบันคือยังโลกอยู่เลยมันเป็นแบบนิสัยส่วนตัวเป็นคนที่คิดมากแล้วก็ลนอะไรเงี้ย
อ่า โลกยังไงโลกไงสามสองหนึ่ง
อยากละอันนั้นอยากละอันนั้นอยากละ
อยาก ก็ตอนเด็กๆผมอะผมเจอหน้ากล้องเนี่ยพี่ผมแบบแข็งมากผมทำอะไรไม่ถูกอะแบบซีดอะ
อะไรแข็ง
ตัว
ตัวโอเค
ลิ้นด้วยลิ้นด้วย
ลืมลืม
ให้แบบพูดชื่ออายุส่วนสูงน้ำหนักอย่าพูดผิดเลยอะ
อ่า
คือมันตื่นเต้นมากๆแบบว่าเป็นความใหม่
คือมันมีเรื่องที่พี่บ๊อบอยากจะถามทอมมี่มาเลยว่า
ใช่ เหมือนเห็นเห็นมีข่าวว่าไปเป็นทหารมาใช่ไหม
อืมก็จริงๆตอนนั้นเรียนอยู่ปีสองแล้วก็แบบว่า drop ไว้
ที่ไหนอ่ะ
คือทุกอย่างหมดเลยถ้าอยู่จากจักรพงศ์ครับ
จากกระพง
เราสองพันสามจังหวัดปราจีนบุรีบ้านเกิดปี ก็โดนไปสองปีเต็ม
เฮ้ยอยากรู้ว่าตอน feel ตอนจับใบดำใบแดงเป็นยังไงอ่ะ
ๆก็เอาจริงๆผมไม่ได้กลัวเลยการเป็นทหารก็พ่ออยากให้เป็นด้วยหลายๆคนคือแบบที่บ้านมีแต่คนเชียร์อยากให้เป็นแต่ที่ผมไม่อยากเป็นตอนนั้นอ่ะคือช่วงนั้นกำลังเป็นขาขึ้นเลยของการแสดงกำลังงานเยอะมากช่วงนั้นใช่แล้วก็พอจับทหารเนี่ยเข้าไปปุ๊บก็เงียบไปเลยสองปีงานอะไรทุกอย่างเบรกหมดเลยเข้าไปครั้งแรกเข้าไปวันแรกเลยนะโคตรงงเลย
อืม อืม อืม
พอไปถึงปุ๊บ เขาให้อาบน้ำหมดเลยแก้ผ้าเลยทุกคนแก้ผ้าหมดเลยแล้วพี่เอาอีกผมมาแล้วแบบจับแก้ผ้าหมดเลยอะ
ทุกคน เขายังรับสมัคร
แรกๆเราก็ปรับตัวไม่ได้ไปข้าวกินยากมากทุกคนกินข้าวไม่ลงกันเลย
อืมอืม
หลายๆคนอ่ะคือมัน
เขามีความเครียดแหละ
คือมันกินแบบ ข้าวมันอาหารมันแบบมันอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
คือกินข้าวไม่ลงแล้ว
แต่ว่ากินปุ๊บทุกคนหลายๆคนเศร้าแล้วเนี่ยแต่ของผมไม่เท่าไหร่มันยังเป็นแบบว่าในจังหวัดปราจีนบ้านเกิดอะไรเงี้ยแต่เพื่อนที่ที่มีในผัดเดียวกับผมเนี่ยคือมาจากอีสาน
อ่า
อ๋อ
อุบล ขอนแก่นอะไรเงี้ยมาคือเขามาไกลนั่งรถบัสมาเลย
อืมแล้วตอนนี้ก็ยังติดต่อกับเพื่อนที่แบบทหารอยู่ปะ
รวมๆแล้ว ใช่มีกรุ๊ปมีเป็นกรุ๊ปมีทหาร
อย่างนี้กว่าจะได้เพื่อนนี่นานไหมกว่าจะได้เพื่อนในค่ายอ่ะ
คือ ไม่รักกันมากตอนเป็นผมพูดตรงๆว่าการฝึกทหารนี่ผมเข้าใจว่าทำไม
หมายถึงได้เพื่อนใหม่หรือได้กับเพื่อนหรือว่า
ได้เพื่อนใหม่
เออเอ้ย แรงนะไอไอมาจากข้างนอกแรงอยู่นะ
ไม่รู้นะแบบ
ที่จริงลึกๆอะค่ะคำถามนั้น
อ๋อ ปลอมมากอ๋อเขาต่อพี่ผมผมไปเขาเป็นทหารสองปีเนี่ยก็ก็ดีเลยฝึกฝึกความอดทนมากๆเลยพี่สามเดือนนี่เครียดมากๆถูกกดดันตลอดเวลามันคือแบบถูกให้ถูกสอนให้แบบกดดันตลอดเวลาเพื่อที่เราแบบว่าจะเอาตัวรอดแล้วจะนอนก็ไม่ได้นอนแบบต้องมานั่งทำหนังสืออ่านหนังสือแบบเกี่ยวกับการปาระเบิด
อืมอืม อืม
ระเบิดมี ทำลายล้างเท่าไหร่
วิธียังไงบ้าง
ระยะครั้งตอนที่เป็นทหารเนี่ยคือตอนเย็นต้องเคารพธงชาติด้วยวะ คือพี่กล้าเชื่อป่ะแบบไม่เคยร้องเพลงชาติแล้วอินขนาดนั้นตอนยืนแบบเคารพธงชาติแล้วแบบร้องเพลงแม่งโคตรอินอ่ะแม่งรู้สึกแบบภูมิใจว่ะเป็นทหารเอออะไรอย่างเงี้ย
ภูมิใจด้วยไหมนะ หลังจากนั้นพอออกจากเป็นทหารมาคุณก็ได้ทำดูมันดีเลยปะ
ใช่ครับก็จริงๆเริ่มเริ่มทำดูมันดิเอ่อก่อนออกทหารเดือนสองเดือนแล้วก็จริงๆรู้จักกับพี่แม็ก พี่แม็กพี่ซีอ่ะเคยเล่นหนังกับผมมาก่อน
เรื่อง
ชอบพี่แม็ก
แล้ว
เอาพูดออกกล้องเลย
เดี๋ยวหัวตบนะ ไม่มีอ่า
ตัดออก <laughs> จริงๆแล้วอ่ะผมต้องเล่าก่อนผมอยากมีรายการท่องเที่ยวแล้วของตัวเองก่อนที่จะไปอ่ะ
อืม คุณเข้าดูมันดีอันแรกก็แก้ผ้าเหมือนกันเลย
ไปออนเซ็นก็งงเหมือนกัน
โอ้แต่ออนเซ็นดี
โดนแต่แก้ผ้า
ตอนเข้าทหารก็คือจับอาบน้ำพอเข้าดูมันดีครั้งแรกก็
ครับ
ก็ถอดอีก
แก้ผ้าเข้ารายการครั้งแรกถอดเลย เอาละมีความหวัง
เอาไงเริ่มใหม่ไหมล่ะ
เข้าดูมันดีแล้วก็ได้เล่น
ครับ
Why R U
อ่าใช่
ตอนนี้คุณคือมีคู่จิ้น
ใช่ครับก็เป็นจิมมี่ฮะ
ของฉันนะของฉัน
ผมน่าทราบอะไรนะ คุณแม่เดี๋ยวไม่ได้กิน
ห่วง
ห่วง
มาคนเดียวเนาะ
มาไหมเนี่ย
ไม่ได้มา แวะมาดู
ขอชิมหน่อยนะ
ว่าตอนนี้คุณก็มีผลงาน Why R U และตอนนี้คุณมีอะไรอีก
ก็ผมขอฝากเพลงนะครับเป็นซิงเกิลแรกของเขานะครับเพลงบอกตอนนี้นะครับ The Tell Now นะ
เธอบอกตอนนี้ คงไม่ดี Baby อาจเสียเธอไป
สามารถติดตามกันได้ที่แบบ YouTube Channel นะครับก็ฝากติดตามนะครับ Tell Now ครับบอกตอนนี้ครับ
กินข้าวแล้วร้องเพลงได้ไหมเราจะได้แบบว่าอะไรแก่ไหม
ไม่เดี๋ยวผมได้แฟนแก่
อ๋อเออใช่
เออเออ
กินข้าวร้องเพลงแล้วจะได้แฟนแก่
เอาเอาเอาหน่อย
เธอบอกตอนนี้ คงไม่ได้เลย
เออเพลงนี้เราอยากได้ฟังเอาเอามาเอาไปเขาเรียกว่า sam อย่าเรียก sample เรียกว่าพริกน้ำปลาน้ำจิ้ม
อ่า
อ่ะก็อยากฟังเต็มๆก็คือไปฟังที่ไหน
ครับ ที่ YouTube Channel ครับแล้วก็มันมีที่จุก Spotify นะครับแล้วก็ Apple Music นะครับฝากทุกคนโหลดเลยนะฮะ
เออโหลดยัง เพลงร้องไง
จะไม่ทำกันบ้าน
อะไร สักท่อนแหละมีสักท่อนแหละ
คราวนี้เราเราจะไปกินข้าวกันแล้วนะทุกคนก็คือพักเที่ยงเราเป็นพิธีกรใหม่ไงเราไม่รู้เราจะต้องทำอะไรนะ
ฝากร้านนะ
อ่ะให้
ฝากร้าน ก็ฝากทุกคนนะครับสำหรับช่อง karackact นะครับฝากรายการพักเที่ยงนะครับ ก็นี่เป็นเทปแรกนะครับที่พี่ก้าวออกมาทำ YouTube นะครับก็พี่ก้าวเนี่ยจะเป็นอาจารย์ของทอมเป็นคนที่ทำให้ทอมแบบได้เรียนรู้เรื่องแบบ acting การแสดงมากขึ้นของ WHY R U นะครับพี่บ๊อบนี่ก็เป็นแบบว่าเป็นสไตลิสต์มือหนึ่งนะครับของ
อ๋อ
Why R U นะครับปรบมือให้ทุกคนนะครับ
อ่าเขาทำ
มือหนึ่งมีมือเดียว
เขาก็ทำเดียว
มือมือเดียว อีกมือเดียวคือ
เพราะฉะนั้นเราติดตามว่าครั้งหน้าเราจะไปพักเที่ยงกับใคร
อืม
ใครที่ไหน
นะแต่วันนี้คือหิวแล้วจริงๆถ้าดูจากในรายการคือก็คือกินไม่หยุดเพราะฉะนั้นบายขอกินข้าวก่อนไป
เจอกันครับบ๊ายบาย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่งไปกลับมา
เอ้ยลืม
กลับมาเขาบอกว่าอย่าลืมลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ
ขาย ช่อง
อย่าลืมกดกระดิ่งกระดิ่งยังไงเอาสวยๆเอาสวยกว่านี้อ่า
เหนื่อยแล้วครับ
นางไม่ต้องพูดหรอกมาเพื่อตลกไม่ไม่ใช่แบบพูดตลกนะ นะ
เอาความไม่เถอะ
อ่ะโอเคเพราะฉะนั้นลาไปก่อนลาลาบ๊ายบาย
อ๋อลาลา
โอ้อีดาวชา
สามสองหนึ่ง action
อ่ะ เรื่องยังไงเอาจริงๆต้องแบบว่าต้องแบบต้องขอโทษทอมมี่ด้วยเพราะว่าพี่เป็นแบบเป็นครูไง